สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ คือแบบตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ มาถึงพี่เขาก็จะทานข้าวแล้วนะคะนี่คือแบบหาบข้าวหาบแกงอะไรมาเนาะคนละหาบคือลุกจากบ้านมาถึงที่นี่นะคะ ประมาณ2กิโลหรือว่า2กิโลกว่าๆนะคะพี่ๆทุกคนก็คือแบบเหนื่อยมากนะคะ มาถึงนี่พี่เขาก็หิวข้าวพอดีเลยนะคะ นี่พี่เขาก็ออกมาทานข้าวนะคะ วันนี้เรามาถอนกล้านะคะพี่ๆทุกคนนี่บรรยากาศข้างหลังนะคะ โอ้โห <laughs> ตอนเช้าไม่ทันเปิดคลิปนะคะ เพราะว่า แบกของอะไรแบบนี้มาอีกก็คือแบบเหนื่อยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย ขาตั้งกล้องแล้วก็กระเป๋าอะไรต่างๆเนาะที่แบบใส่มือถือมาอะไรอย่างงี้ก็ต้องแบกมานะคะ ก็เลยแบบ ไม่ทันถ่ายนะคะ เพิ่งจะมาเปิดคลิปตอนนี้เองนะคะ นี่เดี๋ยวช่วยคุณแม่ จัดเตรียมอาหารก่อนนะคะพี่ๆทุกคน
ไอ้ผมสั่งเบอร์
คือแบบ ยังไม่ทันถึงกระท่อมนะคะ พอมาถึงที่ เราหว่านกล้าตรงนี้นะคะ ก็พี่เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้เถอะ กินตรงนี้นี่นะคะ ก็ เลยแบบหยุดตรงนี้เลยนะคะกระท่อมเราอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
เวลามาเหมือนกัน อ๋อไอ้ดำมึงมาตักเสียงก็
นู้นนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ
ตักเสียงเลยอ่ะ นี่นะ
นี่นะคะ พี่เขามา12คนนะคะ
นี่ก็บุกกับมา
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่เหลือเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ
อืม พวกนี้มันตั้งผมก็เดี๋ยวมันหนักเนาะ
นี่
เขาดีกว่าชอบมาพวกว่า
ทานข้าวนะคะ ทานข้าวตาม อันนี้นะคะ ตีนานะ <laughs> นั่งแบบกินแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ คุณพ่อก็กำลังแบบขนต้นกล้านะคะพี่ๆทุกคน นี่นะคะ แล้วก็พี่คนหนึ่ง แม่ปีอันนั้นทั้งก่อมันอยากเขาเถอะ
แต่บอกของเขากินเนี่ย กินเรื่องเนี่ย
กับมือเขากินมาเดี๋ยวก่อนเนาะ
มาว่าจะร้องมัน กินเรื่องเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็มาถึงที่กระท่อมแล้วนะคะ ก็เอาอันนี้มานะคะ เอา กับข้าวที่เลี้ยงพี่ๆเขาเมื่อกี้นะคะ คือแบบเอามาเก็บไว้ที่ กระท่อมก่อนนะคะ ยังค้างพี่ที่เขาถอนกล้าไม่ใช่คือที่ช่วยพ่อขนกล้านะคะ ยังไม่ได้ทานนะคะ ก็เลยแบบเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ พี่ๆเขาก็ทานอิ่มแล้วนะคะ เหลือเยอะเลยนี่ เดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปดู คุณพ่อเขาขนกล้ากันแป๊บนึงแล้วก็จะไปดักปลาอีกนะคะ เพราะว่า วันก่อนนี้นะคะ ที่ไล่ไปน้องจะเอาไปเลี้ยงนะคะ คือแบบมีหลายร้อยตัวนะคะ ก็ น้องไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกท่านได้ดูเนาะตอนที่น้องเอาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็จะเตรียมเอาอันนี้ไป ดักปลาอีกแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ก็เตรียมมาจากบ้านนะคะก็ไปดูพี่ๆเขาถอนกล้านิดนึงแล้วก็ ไปดูพี่เขาขนกล้านะคะ โอเคไปกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ พ่อเขาขนก็ได้เยอะแล้วนะคะพี่ๆที่เขามาถอนกล้าก็ไวมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เขาต้องไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะนี่มาที่เราตอนเช้านะคะพี่ๆทุกคน นี่ กำลังแบบถอนกล้านะคะ นี่คุณพ่อเขาก็กำลังขนกล้าใส่ ที่รถไถนะคะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆตรงนู้นดีกว่านะคะ ต้นกล้าเรายาวมากเลยนะคะ โอ้โหทางที่พ่อเขา แบบ เอารถนั่นน่ะ นี่นะคะ ไวมากเลยนะคะเนี่ย ต้นยาว ยาวมากนะคะ <laughs>
อีน่ามือเตียมือเจตะกี้เนี่ยเอ็นที่ไหนเนี่ย
ฮะ ยังก่อน
อ๋อมือเจตะกี้เนี่ยมือเจ อ่ะยะ
เมื่อไหนอ่ะ
อยู่ในเนี่ย
อ๋อตัวใน YouTube อ่ะ
อืม
อ๋อเมื่อจากกันตีในเก้าเนี่ยพอลืมตี วันนำดินนี่จ้ะ
กูพูดอ่ะ
เออ
อ๋อ
เมื่อซ้อนนากูวันอ๋อเมื่อลอกกากูวันนั่นนี่
อืม
<laughs> วันนี้สองตีไปกูวันเนาะ
อืม
อืม สำไปกี่โมงกันเนี่ยไปเจ้ามันนี่นะ
ไป5 โมง
5 โมง5 โมงเจ้า
อืม
เอาโลโล5 โมงเช้านะคะพี่ทุกคนคือแบบตื่นเช้ามากคือแบบรับเหมาหลายที่นะคะ <laughs> ที่เขาเห็นในเน็ตเนาะว่าไปแจกขนมที่ไหนนะคะแจกที่น้ำดินนะคะ <laughs>
มันเช้าน้ำมันพออะไรเนี่ยหมื่นไม่เนอะจ้า
ฮัลโหลพอละหมุนเดมจากเหตุการณ์ฮะ
ผมไปเพียงว่ายังไม่นะ
<laughs>
อย่ามาใต้รถถีบมารถถีบที่กาขึ้นเถอะ
คือตอนนี้พี่เขาพูดถึงน้ำมันนะคะ น้ำมันแพง เมื่อไหร่ลิตรละ10,000 จาร์ดนี่ก็ ไม่ต้องขับมอไซค์แล้วนะคะ คือแบบเดินเอาเลย <laughs> พี่เขาบอกแบบนี้
อย่างเจ้าเวียนนั้นเจ้าก็ มันเจ้า
อย่างเอาเนาะ
อย่างเขาเนี่ย
<laughs> ไปออกกำลังกายทางเนี้ย <laughs>
หน้าของผู้หญิงได้นะพี่
ใช่
โอ้โห แรงมากนะคะ
เฮ้ย มาหาตัวเราไงเข้ามาก็ไอ้จ้าเห็นให้เราจับมา
เดี๋ยวจะ เจอลูกหลงนะ <laughs> เห็นแบบน้ำมันกระเด็นมาทางนี้อ๋อ
เดี๋ยวติดตัวอาจจะรู้
ถ้าอยู่ข้างหลังนี่เจอแน่นอนเลยนะคะ
ไม่รู้ที่จะไหนมาตัวแล้ววะยังตัวไหน
<laughs> นี่คุณพ่อเขาก็กำลังรอกล้านะคะ ยังไม่ได้แบบนั่นเลย
อะไรมีนั่นเชื่อจะ
บรรยากาศก็ดีมากนะคะ ปอกคำกินพอตลอด
เม็ดจำเขาไว้คำของผมว่าจำขึ้นตัวนะ
<laughs>
เขาโลกเย่าเขาก็เย่าอ่ะ
มาตั้งแต่เจ้ากะ <laughs> นี่เดี๋ยวไปดูคุณพ่อนะคะขนกล้าใส่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะลากไปนะคะ เราตามติดรถไปเลย ป้อมถังน้ำออกจากกัน
ฮะ
ถังน้ำมันน้ำขังเดี๋ยวก่อน
ทาง
กลับเหมือนกัน
ทำก็เลยไถยาวก็ทาง
อ๋อล็อกแล้วเนาะ
ผมไถยาวกำไถอะไรก็เอานำมาใส่ขึ้นเนี่ย มัน
นานเนาะ
ทำเหมือนมันดีด้วย
มาพูดว่าเราซ่อมเนี่ย
นางเสียมา
เออ <laughs> คือแบบถอนวันนี้นะคะขนวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือปลูกแล้วนะคะ คือแบบเอาร่มมาด้วยคือแบบร้อนมากนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยว
เลยครับเลยใส่ล็อกมันให้เลย
จะไปแล้วเดี๋ยวเราตามติด รถคุณพ่อไปเลยนะคะ หนังน้ำมันเหมือนอะไร
หนังอะไรนะ
<laughs> หนังอะไร อย่างคำหลอมที่หนังเนื้อไหมอ่ะ
หนังมือก็ยังอยู่แล้ว
<laughs> คุณพ่อกำลังปั่นรถนะคะ โอ้โห เชือกตึงเลยนะคะ นี่ใส่เต็งนะคะที่ทำ เต็งลากเอามันจะไวกว่าที่เราหามนะคะ ช่วย ลด อะไรเขาเรียกว่าลดอะไรอะ ช่วยเบา ที่แบบเวลาเราหามมันจะหนักใช่ไหม ก็จะแบบ ช่วยเราได้นิดนึงนะคะถ้าเราใช้รถแบบนี้ บรรยากาศดีมากนะคะแดดร้อนถ้าแดดร้อนๆแบบนี้เนี่ยคือแบบ ถ่ายในวิวจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อจะเอาข้ามตรงนี้ ได้ค่ะ ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่นะคะ ตามติดรถคุณพ่อ อ๋อพ่อจะไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวเราเดินตามเปไป ว่ามันติดโคลนนะคะ โอ้โห จะได้ไหมตรงนี้ ได้ไหมได้ไหม โอ้โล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  อ๋อพี่เขาก็ยกขึ้นด้วยนะคะ อืม ขนลงวางเป็นที่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เสร็จเราก็จะเรียกพี่เขาไปทานข้าวก่อนนะคะแล้วก็พ่อเนาะก็ ปลายังไม่ได้ออกนะคะเพราะว่าพี่เขายังถอนกล้าอยู่แล้วอย่างหนึ่งพ่อก็ยังไม่ได้ไถตรงนั้นนะคะก็เลยแบบ ถ้าเราเอาน้ำออกก่อนเดี๋ยวพ่อจะไถอีกมันก็ยากนะคะก็เลยให้ พี่เขาถอนกล้าเสร็จแล้ว อีกแป๊บหนึ่งค่อยมาเอานะคะ เมื่อก่อนนะคือแบบใช้แรงคนหาบเอาหาบเอาอะไรแบบนี้มันก็ แบบ เหนื่อยแล้วก็มันเปลืองแรงคนมากๆนะคะก็เลยแบบ พ่อทำแบบนี้มาประมาณปี2 ปี2-3 ปีนี้แล้วนะคะก็ ไม่ค่อยแบบ หนักเท่าไหร่นะคะก็ดีหน่อยเนาะถ้าแบบใช้เราหาบเอาอะไรแบบเนี้ยมันก็จะนั่นมาก นะคะ จะเหนื่อยมากนะคะ นี่พ่อกำลังชี้จุดให้วางนะคะ <laughs> คือแบบแปลงอ่ะคือแบบแต่ละแปลงนี่คือแปลงใหญ่มากๆนะคะก็ ดูแบบนี้มันเหมือนจะติดกันแต่พอเราเข้าไปอยู่จุดที่พ่อเขาอยู่มันก็จะกว้างนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินก็เวลาขนออกก็จะลำบากนิดนึงนะคะก็ดูๆแล้วก็ใส่ไปนะคะวางไปนะคะ ช่วงนี้ก็ปลูกแล้วนะคะพี่ๆทุกคน นี่นะคะคุณแม่ก็มานั่งอยู่ที่กระท่อม แล้วนะคะเมื่อกี้ ก็ ยกมาด้วยกันนะคะ เพิ่งจะได้ถ่ายแม่เอง <laughs> ล้างแล้วเนาะ
เออไก่ก็มาเต้าแทงกันนี่เอามาหนาสมาเต้าซุ่มแทงอ่ะ
<laughs> ไก่เอามาทุ่งนาแล้วก็ไป
มาเต้าตีซุ่มนี่แทงอ่ะ
นั่งกระท่อมอะไรแบบเนี้ยเป็นขี้ไก่อีกแล้วนะคะ
เอาไว้เฮือนก็เต้าเฮือนเอามาหนาก็เต้าตีซุ่มแทงอ่ะ
<laughs> แม่กินข้าวยัง
มันกินแต่นี่กินอ่ะอยากวะกินเหมือนเจ้าอีน้อยแกกินที่เมือนที่เฮือน
กินเหรอกินเหรอ นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะล้างถ้วยล้างชาม
เจ้ากินเจ้าผมหวานเนาะ อยากไอเดียวกินอ่ะ10
ก็
กรัมอ่ะนี่ กินน้ำตาลเขา
กินน่ะกินเหรอ
กินอ่ะ
จังเฮ่อหาบแกงมานะ
พอเดี๋ยวเอายาทุบเอวนี่ ปลายามาจอมเนี่ยใส่ท้องซื้อไว้ลูก
<laughs> เตรียมพร้อมเลยนะคะเอายามาทาถึงที่บ้าน
เอายาตาคัดมาตาคำเดียวนี่
ที่บ้านด้วยที่นี่เลยนะคะ
นี่โลใส่ท้องมานี่คำเดียวนี่
<laughs>
มันท่าเนี่ยมันไรหับเข้ามันนักเหรอ
มันไกลเนี่ยแม่เนาะ
อะไรปลายานี่มาตานี่ สีเหงอันนี้หลอดนี่ที่เสียงอ่ะก็อินแก
<laughs> ต้องเอายาอันนี้มาทานะคะ จะหมดแล้วคือแบบพกตลอดเลยไปไหน
สีเหง สีเหงว่ะ4,000
<laughs> สิพันจัด
4,000สัตว์
สิพันจัดนะคะ
ที่เสียงอ่ะเสียงก็อีน้อยเอาใส่ท้องเสือมาไปเลยยาหลุด
<laughs>
ต่างใส่สังมาหรอ
มอไซค์เอามาไม่ได้เนาะเพราะว่า
มันตั้งหยาบเนาะหรอ
นาที่ตรงเนี้ยคือมันจะไกลถนนมากนะคะก็เลย เอามาก็จะเป็นห่วงมอไซค์ก็เลยไม่เอามานะคะ
เอามาก็เป็นหงอ่ะตัวก็ไม่ไรอ่ะก็เป็นซอกอ่ะ
ใจเนี่ย <laughs> ที่แล้วเนาะ
เตี้ยวเสียก็แล้วก็
ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะคะ 11 โมงนิดๆนะคะ
เตี้ยวอ่ะสอบบุผูกก็เดียวอ่ะแทงทอมสองปอกไง
ซ้อมสองปอก
แล้วกาสองปอกซอมสองปอก
คือมีสองที่นะคะก็
มีสองตี
เลยแบบต้องทำทีละครั้งนะคะที่ละครั้งอะไรแบบนี้จะทำพร้อมกันก็ คนจะเยอะไปนะคะ
ดีไหนหนึ่งวันนั่นน่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะน้องก็มาอยู่ที่กระท่อมแล้วนะคะพี่ๆทุกคนก็คือปลานะคะที่ว่าจะไปหานะคะเมื่อกี้น้องลองเอาไปใส่ที่เดิมมันก่อนแล้วนะคะก็เห็นมันไล่น้อยน้องก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายนะคะพี่ๆทุกคนก็คิดว่าจะถ่ายตอนที่มันไล่เยอะๆนะคะแต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะก็ ใส่ยังไงก็คือแบบไม่ได้นะคะไม่มีเลยนะคะคือแบบ หินเนี่ย เปียกหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้นะคะได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะแต่ ตอนที่เราไปเอาไม่ได้ถ่ายเนาะก็คิดว่ามันจะได้อันเยอะๆก็เลยแบบไว้รอถ่ายตอนมันเยอะๆอะไรแบบเนี้ยก็เลย อดได้ถ่ายตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะได้ปูแล้วก็ นี่ได้ปูนะคะ แล้วก็ปลา ปลานิดนึงนะคะ นี่ เอาอันใส่ ชิ้นลำนี้ออกนิดเนาะ มันพันปลา คือเดี๋ยวจะให้พี่ๆ FC รู้นะคะว่า ปลาข้างในนี้มันได้กี่ตัวนะคะคือได้แค่ นิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำมัน ไม่ค่อย อันนั้นอะไม่ค่อยมีเยอะนะคะ
ในกงโตหนึ่งในปูโตสองโต ปูสามโต
<laughs> ได้เยอะมากนะคะวันนี้
ปลา ห้าหกโตว่ะ
<laughs> คิดว่าจะได้เหมือนวันก่อนนะคะไม่ได้เลย
นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะคะ
อ่านตลอดอะ
กล้องหลังกล้องหน้าเห็นไหม
ยิงผมผู้เกิดกาวมันผ่านตลอด
นี่นะคะ ไม่ได้แล้ว นี่นะคะพี่ๆทุกคนได้แค่นี้นะคะ วันนี้หาปลาไม่ได้เลยนะคะได้แค่ปู3ตัวคิดว่าจะได้เยอะเมื่อกี้ มันได้น้อยไม่ถ่ายนะคะเมื่อกี้ นี่นะคะเป็ดน้
เหนียวหยอกอย่าต้องให้
ใจมา
กินนะ
เราจะมาเข้าเล้าแล้วนะคะ
อะไรกินปูหน่อยอะเนาะ
นี่มาในกินดีนะ
ตอนนี้ก็
เนี่ย
หมอมาไม่หน่อยอ่ะน้ำก็อยากจะขนมันอ่อนอยู่
กำลังพักทานข้าวนะคะเย็นแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ แม่ๆแล้วก็พี่ๆเขาทานข้าวเนี่ย โอ้ไก่นี่ มีได้โต๊ะกันนะป้อเนี่ย
13
13
โรงเรียนสหางกับเขา
แต่ตัวเหมือนหนังเงาเหรอป้อ
นะ
อยากให้หางเหรอ
เลี้ยงไว้ยางก็ยำค้านยำไปนะมันก็มา
โตกับเป็น
ว่ามันที่แดนไปจะยำไปยังนั่นเนี่ยเนื้อแดงจะหังโหสุมโหสุมเนี่ย
ตัวได้มู่เห
มันตื่นกุนแล้วก่อนนะตัวนั้นนะ
กูเนาะไอ้สัตว์เนื้อมันแดงๆไว้
เออ
ก็ต้องเงาใส่ยอไว้เนี่ย
หลายตัว แต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ไปในมั่วจอมตีบนจ่ายางจอมหันมันจ้า
อยากไปหางเราเนาะ
ยางไปเยอะมันที่ไปยำตีห้อยมันอยู่มันไป
ไปมันให้ตั้งถึงถึงอ่ะ
โหเนียบไงมันจ้า
โอ้ยากหน่อยเลย
มีเยอะมากเลยนะคะ โอเคทานข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
แต่ผู้เลี้ยงนะ
นี่นะคะเราก็จะให้อาหารเป็ดนะคะ อันนี้อะไรวันได้หนึ่งมื้อนี่ของกับอีนี่ป่ะ อันตีป่ะเจ้าไปอะไรต่างๆอ่ะนี่
เขาอะ ต่างพวกนี้อะ
อ๋อถามพอดี เขานะ เฮ้ยเขาเก่ง
เขาหัว
เขารู้แล้วนะคะ เมื่อกี้เขาเห็นเราอยู่ตรงนี้ก็เลยแบบ
เขาเอี่ยมรู้มันก็เลยเขาช่วยมาปล่อยเป็นราแต่วันนี้นำตัวนี้
นั่นอ่ะ
อ๋อไก่ตัวนั้นทำ
ก็เลยกลัวเรานะคะ
ไก่ตัวนั้นทำเขา
โอ้รู้สึกตัวใหญ่มากเลยนะคะโอ้โหคุณพ่อ
เขาก็ใส่ขึ้นมาใส่
ทำข้าวหกแล้ว นี่ข้าว โอ้โห
อืม
ตัวใหญ่เลยนะคะตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาไม่กล้าทานข้าวหรือเปล่า เฮ้ยกินอยู่
โอ้หนำที่นี่
โอ้กินเก่งนะคะตอนเนี้ย
โอ้อะ
อืมเฮ้ย
คือ
ก็เที่ยวปอกมือกันก็ได้
เราเพิ่งจะมาไม่กี่วันนะคะ ตัวใหญ่มากเหมือนเป็ดโตแล้วนะคะตอนเนี้ย ขอนนอนปั๊มขมีเนี่ยนะป่ะเนาะ
อืม
นี่เริ่มออกขนแล้วนะคะพี่ทุกคน
โอ้มือเราไปจะเล่นพันกวนมัน
ขึ้นกับต้มเจนี่ก็
โอเค คุณพ่อจะปิดแล้ว
ปิดประตูเดี๋ยวมันตาม
ปิดประตูปิดประตูเราทำงาน
เลยทำงานครับ
งานตาบ้านผมไปทายอ่ะ
ต้องทำงาน
เอาลองจน
พระอาทิตย์ไม่รอเราแล้วนะคะ
เซ็งมาแล้วเด้อ
ฮะ
เอาลองเซ็งเลยกล่าวโกมึง
อ๋อ
โอ้รู้ด้ามหักมันนะ
ตอนนี้เราก็จะเก็บของ
ตอกไปตอกล็อกนั่นเสียเหรอมันเด้อก็ตำไป
กลับบ้านแล้วนะคะ ไปเลย
ลายอ่ะกลับบ้านอ่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน <laughs> อ๋อค่ะ
ผูกก็มาแถม
ไม่ให้การอย่างก็ได้
ซ้อมทางหมูผูกก็ยาวอ่ะไอเสีย
<laughs> พรุ่งนี้ก็ปลุกนะคะ
เก็บไว้เนี่ย
อ๋อค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะคุณแม่หาบอะไรตุ๊กติ้งเยอะเลยนะคะ
ฮัลโหลก็
หาบอีสังค่ะ
หาบนอ
<laughs> หาบ
หาบตัว
เยอะแยะเลยนะคะ
มันเหลือเลยหาปอกมือ
<laughs> นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะ
จากบ้านจากอ้อมลาเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้โอ้ <laughs> อู้สำเนียงหรือมา
โอ้วัวอย่างนี้พอเมียมือนี่ ตำหน้าไม่หักมันก็เลย
<laughs> ก็คุณพ่อก็จะทำนาต่ออีกนิดนึงนะคะพี่เมื่อกี้ก็กลับแล้วเนาะ เดินไปทางนู้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามีต้นกล้าแถวนั้นเยอะมากนะคะก็เลยแบบไปไม่ได้นะคะ นี่ ก็จะไปแล้วพี่แม่เอาน้องสักแท่ง
ก็หักไปนะ
<laughs> ได้ก้า
กลางมือ
จาง
ปล่อยมาแล้ว
โอเคค่ะไปเลยไปเลย
เลยมันอยู่นะกับปลาเด้อ ปลาต้องชอบกันปลาซับต้องคอนี่ก็หนังหนังบนเต้าเด้อ
<laughs> โอ้โลโลโล
เดี๋ยวเป็นไข่กัน
มันซุปเลย โอเคกลับแล้วนะคะ
มันก็ไม่ได้หรอก
<laughs> มือ
ตัวอ่ะ
ลำปัดดิบกิ้วอะ <laughs> ไปแล้วนะคะนี่ก็คือ ต้นกล้านะคะที่จะใส่ในนาแปลงนี้นะคะ ไปแล้ว นี่คือแบบหาบอีตุ้งอีติ้งแบบนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะตอนนี้ก็ หาบกลับนี่คือแบบ ไม่ค่อยหนักเหมือนตอนเอามานะคะตอนนี้ก็แบบของอะไรมีเยอะแยะ เพียบเลย <laughs> หน้าทำไมชีดจังเลยนะคะ ใจเนี่ย นักอะไรกันนะ ค่ะก็จะกลับบ้านแล้วนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่ง ให้น้องโบหองด้วยนะคะ
บ๊ายบา
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ย บ๊ายบายตาตา
<laughs> บ๊ายบายจ้าตา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะบ๊ายบาย
เราของมันมีในน้ำนี่ของ
บ๊ายบายบ๊ายบายมือนี้บ๊ายบายฮะ
มันมีในน้ำนี่
พร้อมนี่เป็นใส่อ่อยปลากันนะแม่
โอ้ยโหตัวกันจนเนี่ยนะ
อ๋อแหนแดงนะคะ
ตัวกันตัวนะ
แหนแดงคือแบบมีเยอะมากเลยนะคะแถวนี้ดู คอนอยู่ตรงนี้
เมื่อเอาอะ ตัวก็เหลือมีตีนานโน
อันไหนก็ เยอะเลย แป้งปุ่นอ่ะ
ตัวนี่อันนู้น
เอาใส่เมื่อทั้งเกะ เดี๋ยวจะต้องเก็บตอกอีกนะคะพี่ทุกคนนู่นขาวๆอยู่ตรงนู้นนะคะ
เรื่องคนที่ต้อง
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
ขอก็ฟังของ
หนักหนัก
ฝนวันน้ำไข่ต้มเยี่ยว